ลุยผู้เดียวเลยเนาะงานนี้พ่อแก้ว ข้างนอกคนสาให้แล้วพ่อแก้วก็ลุยผู้เดียวกูอ๋อโธ่จระเข้พาดหาง <laughs> ลิ้นแล้วลิ้นแล้วตอนนี้มันบ่แม่นแล้ว เทเฮือนน้องจอยแล้วไปเทเฮาเด้อพ่อแก้วเด้อ ไปเทซอยเฮาเลยเด้อ <laughs> อืม ของแรกแล้วแล้วบ่ของแรก
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
หมดเลย
ว้าวไปไวเกินดีๆนี่
เจ็บแกว่ามันดีน้องวัวมันก็เจ็บ
ไม่ฮะน้องจ้อย
แห้งเลย
ไม่ฮะแม่นบ่ไม่ฮะเก็บออกแน่อืม
เจ็บที่มันเลย
อืม อ่ะพี่น้องเนาะ คือว่า สาบเศร้าคือสิได้สำนี้เนาะ อ่าตามที่เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้ก็ สำเร็จแล้วห้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สองห้องพี่น้องเอ้ยตอนคาบเช้านี้เนาะ เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมา ต่อกัน อี พี สองเฮือนน้องจ้อยพี่น้องเนาะ อ่า ตอนนี้พลก็กำลัง เตรียมสิเทบาดนี้พี่น้องเลยเนาะหลังจากมาปูนไว้ หนึ่งชั่วโมงครึ่งพี่น้องเลยเนาะมาในพลก็สิ สะปูนเทพี่น้องเลย อืม เริ่มแล้วเนาะเทแล้วเทแล้ว ถ้าเบิ่งผลงานออกมาพี่น้องสิงามส่ำใด นี่กำลังเทครับน้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย อ่าผ้าปิดปากก็ขาดพี่น้องเอ้ยซื้อมาอันเดียวหนึ่งเนาะอ่า เอา ก่อนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเบิดน้องสุบอนก็จะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะกลับพบพ้อกันอีกแล้วกับช่อง YouTube น้องผัดไทย Channel คือเก่าพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องต่อกันตอนนี้ต้องผัดไทยแข่งอยู่ทางเฮือนทางชานของน้องจ้อยพี่น้องเนาะ อ่าบางทีอาจจะถ่ายอีกเป็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้น้องผัดไทยก็เพราะว่า มีเวียกพี่น้องเนาะอ่าต้องได้กลับเมือเฮือน มื้อซอยเวียกพ่อเพิ่นพี่น้องพ่อน้องผัดไทยเพิ่นเทพื้นผู้เดียวพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่ามันงานหนักแน่นะพี่น้องเนาะงานเทพื้นนั่นนี่ก็ อ่า ต้นพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวก็เพราะว่าบ่จักผสมปูนบ่จักปาดนั่นนี่นะพี่น้องเนาะ แล้วน้องผัดไทยเลยว่าสิกลับมื้อซอยเพิ่นก่อนเพราะที่แรกว่าสิให้อ้ายมาเทซอยอ้ายเพิ่นก็บ่คะ เพิ่นยากเวียกพี่น้องเนาะอ้ายพี่น้องญาติพี่น้องกันนี่นะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ว่างเพิ่นยากเวียกก็เลยว่า น้องผัดไทยสิได้เมื่อซอยพ่อเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าคะแนน จังหวะก็สิโทรถามเพิ่นอีกก่อนว่าเพิ่นมีคนซอยอยู่บ่คันว่าเพิ่นมีแล้วก็บ่ได้เมื่อคันบ่มีผู้ซอยก็สิได้เมื่อซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งทางเงินน้องจ้อยก่อนพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นกำลังเริ่ม เทปูนกำลังสะปูนเนาะ อืม เอาแก้วเพิ่นก็กำลังปาดพี่น้องเอ้ย อืม ลุยผู้เดียวเลยเนาะงานนี้พ่อแก้ว ข้างนอกเพิ่นสะให้แล้วพ่อแก้วก็ลุยผู้เดียวกูอ๋อโธ่จระเข้พาดหาง <laughs> ลิ้นแล้วลิ้นแล้วตอนนี้มันบ่แม่นแล้ว <laughs> เทเฮือนน้องจอยแล้วไปเทเฮาเด้อพ่อแก้วเด้อ ไปเทซอยเฮาเลยเด้อ
เอาอีกไว้เนาะ
ฮะ
เอาอีกไว้เนาะ
อ่า ไปเทซอยเฮาเลยเนาะ อืม อืม นี่สิ บ่ให้น้องจ้อยเพิ่นมาปาดเองปูน <laughs> ให้เพิ่นมาเฮ็ดเองมาเบิ่ง แห้งแล้วว่ะเนาะ เบิ่งเอาไปพี่น้องเนาะ มันจะได้ขูดน้องจะได้นี่พี่น้องกันไปแล้วนี่
อืม
เนี่ย
แข็งไง
แข็งเลย
แก่ตัวเองก่อน
แกล้งตัวเองโอ้ยแก
เองอ่ะ
<laughs> ฉันมาอยากท่าหน้าแมวอยากเห็นเป็นแมวกับผมบอกได้ เออเราแกล้งตัวเองก่อนนะแต่ผมอยากท่าหน้าแมว
เนี่ยหาน้องสละ
<laughs> แต่มาน้องสลา
เนี่ยหาน้องสละได้ป่ะ
อืม
น้องลา เจอกันเหนื่อย
<laughs>
ไว้แหละเจอ
คนละห้องคนละห้อง ตอนเช้านี่ นั่นเลยเนาะ อืม ครับเช้านี่คือสิได้สองห้องนี่ไปจักพี่น้องเอ้ยยังยังห้องโถง กับผู้ใดเนาะทางหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย คันสิแล้วมื้อนี้ต้องเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึง รุ่นพี่น้องเอ้ยว่าสิแล้วหรือบ่ มาส่งเห็ดเป็นบ่มาส่ง
ฮะ
เห็ดเป็นบ่
บ่เคยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
แผนนะนี่เป็นแผนของบ่าวทรงเราอันเขาอยากใส่พอเฒ่าอะไรเนาะ
แม่น
บ่เป็นแผนเจ้าเจ้าอยากใส่พอเฒ่า <laughs> คันพอเฒ่าทดสอบงานก่อนเลยพอแห้งเนาะจ้ะเนาะ
ว่าเด้อ
<laughs> อืมคันเราบอกว่าบ่พึ่งได้ว่ะให้ทดสอบงานก่อนเป็นยังแน่นี่พอแห้ง
เบิ่งไว้เด้อ่ายังสิได้ลองอยู่ดอก
อ่า
เบิ่งวิธีตอนนี้ยังเบิ่งวิธีอยู่
อืม เบิ่งแล้วก็ต้องลงมือเฮ็ดนำมันจังเป็น
แหม
คันเธอได้ก็เบิ่งเบิ่งแหละบ่เป็นจักเทื่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโชว์ฝีมือตอนแลงก่อน
อืม ปาดไปมันบ่มันบ่ได้ก็ให้เพิ่นแปลงเพิ่นบอก
อย่ามันเงียงกันนกจ้อยตื้นน้ำคันเฮาสิปากครับ
เออ เออให้ เฮ็ดแบบใดก็ได้ให้อัน ให้มันอันเป็นหลุมทางกลาง
โอ้ให้ดูเป็นลุงสักครั้ง
แม่นเฮ็ดได้ก็ได้เฮ็ดโลด เห็นเป็นข้อยเป็นหลุมทางกลาง กันน้องจ้อยเนาะ เวลาพ้นศาสตร์เข้ามาทางบงเอี่ยมเด้มันก็เข่าอยู่นี่ <laughs> น้ำมันก็อังบัดนี้ อ่าเห็นได้ไอเดียข่อยได้อยู่ที่
โอ้ได้เลยได้ไงน้องจ้อยที่ไรเจ้ามือเนี่ย
สุดยอดเลยเนาะ <laughs> ห้องแรกแล้วแล้วบ่ห้องแรก
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
หมดเลย
ว้าวไปไวเกินดีๆอันนี้
เจี๊ยบอ่ะ
แล้วเลย ว้าวไวดีเนาะบ่ได้ยาก บ่ได้ยาก
บ่ยากเฮ็ดบ่เป็น
เออแต่เฮาบ่เป็นซื่อ
นะ เบิ่งเราเฮ็ดคือสิง่ายแต่ได้เฮ็ดแล้วมันยาก
แล้วเรียบร้อยห้องแรกเนาะ มาเบิ่งห้องนี้
ปิดปิดปิดก่อนนั่ง
ต่อห้องนี้น้องเอ้ยเนาะ
ไปเอิ้นไป
อืม
สลบหมู่
เมื่อยอยู่บ่
มันตัวนี้ให้น้องจ้อยปัดเอง
เออมันก้มเงยก้มเงยเนาะ
จะได้จะได้ล่มลงแล้ว
เออขนาดเฮาอันวัยรุ่นก็ยังกันเมื่อยยังบางเทื่อหน้ามืดไอ้บางเทื่อแบบมันแบบมันวิน
ไม่ไหวไม่ไหว รถเลยบ่
ลุยเฮ็ดเบาสง ลุย เฮ็ดหัวหน้าจ้อยลุยเองเลยเนาะ อืม บ่พากันถอดเกิบเลย
โอ้ต่อยกระทาง
อืม
ลงมาเลยฮะมันคือหมดโอ้ โห โอ้โหเรื่องนี้อะไรอะไร
ไม่ฮะน้องจ้อย
แม่งเลย
ไม่ฮะแม่นบ่ไม่ฮะเก็บออกแน่ อืม
ที่ที่ที่
เปลี่ยนทางไปทางมาเนี่ยเนาะ เริ่มกวดบัดนี้พี่น้องเนาะ มาลองมาน้องจ้อย อืม กวดไปกวดมาเนาะก็คือได้ระดับ
ผสมเนี่ยผู้ชายไว้ ผสมผู้ชายไว้ไว้มันบ่บ่ได้เลย มันกดกดกดบ่ได้รอบแรก เรือผู้ชาย ผู้ชาย อืมผู้ชาย
อืมเนาะ
นอนตามปากมันลงหนักเอาที่ลงบุลง
อืม ก็สิแล้วแหละเดี๋ยวเนาะแต่สองห้องนี่พักก่อนบ่พอแก้ว
มีเวลาแล้วมีความพักผ่อน
เที่ยงแล้ว พอดีสิบสองโมง อืม อ่ะพี่น้องเนาะ คือว่า สาบเสาคือสิได้สำนี้เนาะ อ่าตามที่เบิ่งพี่น้องเลย นี่ตอนนี้ก็ สำเร็จแล้วห้องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สองห้องพี่น้องเอ้ยตอนคาบเช้านี้เนาะ เอา ยังแต่ห้องโถงกับทางหน้าบัดนี้พี่น้องเนาะ เอาโอเคเด้อเพื่อสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งล่าสุดเนาะเปิดเท เนาะ จ้อยพี่น้องเอ้ย อ่าพวกทางน้องดาวเพิ่นก็ซื้อเป็ดมาเลี้ยงบ่เนาะ อ่าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดคอกเป็ดเรียบร้อยแล้ว เอาพี่น้องสุดท้ายนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพบพ้อคลิปต่อไปเนาะเนาะหากผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากช่วยเหลือสมทบทุนสร้างบ้านสร้างเรือนให้ น้องจ้อยน้องลาน้องไม้น้องถ้วยทองพี่น้องเนาะหรือว่าคนอื่นๆติดต่อหาน้องประไสได้เนาะน้องประไสก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกคนทุกท่านพี่น้องเอ้ยสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี